เราเล่น deck ที่มันแบบว่าขำๆอ่ะ ไม่เน้นไม่เน้นชนะ
เอาครับ
แล้วก็ไม่ต้องลงแรงอะ
ทักอะไรมาเกมส่งอะไรมา อะไรอ่ะ อ๋อเกมมันไรนี่มา อ๋อ
ตอนแรกเล่นก็ว่า เฮ้ย Z3non เอ็กซ์ ดี ก็ว่าชื่อคุ้นๆวะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงกู
เออ แล้วผมก็เข้าเกมพอดี ผมออกเพราะผมหลุดเกมพี่ผมหลุดเกมคือผมนึกว่ามีคนเข้ารหัสผมอยู่
ดีครับดีครับพี่เฟรมดีครับคิดถึง
คิดถึงดิมึงยิงกูไปกี่นัดอะเมื่อตอนที่เล่นไอ้ Blizzard World อะ
เอ้ยผมจำว่าตัวหลักผมมันมีเพื่อนพี่ไม่ใช่เหรอทำไมแบบดูโปรไฟล์ไม่ได้คิดว่าไม่
มึงไม่ได้ปิดมึงปิดออฟไลน์เปล่าเพราะว่าตะกี้กูเข้ามากูไม่เห็นอี Z3non
เก็บกล่องกัน
ก็ว่า Z3non เอ็กซ์ ดี ทำไมชื่อคุ้นๆวะ
เล่น arcade แล้วเจอง่ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กด
อ๋อ
arcade เจอเจอแต่คนที่เป็นแบบ friend friend ตัวเอง
เอ้ยมันมีอันล่างกับอันบน อ่ะมันมันคืออะไรอ่ะอันล่างอันบน
ล่างบนไหนวะ
ดูในไลฟ์สิ เนี่ยโปรโมทเลย
ดูก็ได้ อันบนมันจะมีไอตัวที่มันเป็นผีสีม่วงๆอะบินตามตลอดเราไม่สามารถฆ่ามันได้แต่มันจะตีเราได้เรื่อยๆแต่อันล่างอะไม่รู้
เออ ใช่มันฆ่ามันฆ่าเราเราฆ่าไม่ได้
เล่นแต่อันบน
ล่างอะไรอ่ะแซมปีด
อันล่างอันล่างวิ่งเร็วขึ้นมั้งรู้สึกผีวิ่งเร็วขึ้น
อะไรวะเราควรเล่นอันไหนดี
อันบนกูเล่นไปแล้วอ่ะ
อันบนก็ได้
ก็ถามตัวเฮียแล้วสุดท้ายก็เลือกเองอยู่ดี
<laughs>
ทำตัวเป็นแม่กูไปได้
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
โซเดอร์แบบนี้สัตว์อะเล่นอย่างมันอะ
แม่งกดปืนหนักเลย ไม่ชินอะบอกเลยว่าไม่ชิน
อืมกูไม่
ไม่ปกติ
มันไม่
ได้แอนนานะ
เล่นเล่น
ได้กดเหมือน
พูดเลย
เล่นโอเวอร์เราเราไม่เคยคุม
เคาน์เตอร์
recoil ปืนไงเราไม่เคยลากปืนลง
แล้วมันแบบมันล่ากมันมันลากลงปกติไม่ได้เหมือนเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์แม่งลากเลขเจ็ดเลย มีใครดู Netflix ช่วงนี้บ้างหาหนังดูไม่ได้ดูเลยสองเดือนแล้วเนี่ย
The name's McCree.
นันมีซีรีส์อะไรดูไหม
ไม่มีเพราะไม่ได้ดู
ไปมา
นันนันมีคนมาชื่อจอย
มันจอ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 นใครอะ
อ้าว
<laughs>
เอา
เราจากกันนานเกินไป
One shot. One
จากตั้งแต่ฟิลิปปินส์จอนที่ฟิลิปปินส์รู้ยังอะ
รู้แล้วมันทักมาอยู่
มันไหน
ไอ้จอนไง
เมื่อวานเราคุยกับมัน
ไม่มันทักมาตั้งนานแล้วทักมาถามย้ายโรงเรียนเหรอ
จริงปะ อ๋อ
แน่นอนฮือฮือฮากันใหญ่
ดีใจนะหัก
โอ้ยแม่
หยอกหยอกหยอก
ดีมาอยู่นี่ผู้ชายหล่อเยอะแยะไป
เอาเลยแล้วพี่ออโต้อะ
หล่อมาก
ลืมพี่ออโต้ไปแล้วเหรอ
หล่อกว่าออโต้ลืมหล่อแม่งไม่ทักมาเลยด้วยซ้ำ
Dispense itself.
พี่ออโต้เขาไอ้นี่พอร์ตอยู่
วันวันวาดเอาวาดรูป
ทำพอร์ตทำพอร์ตไม่ได้วาดรูปก็ต้องวาดรูปอยู่ดีแหละ
อืม อื มก็มันก็ต้องวาดไหม
ผิดเองแหละ
ชอบแคปชั่นวะ
หาห้องนานจังไม่มีคนเล่นเหรอ นี่ไง
นี่ไงบนปุ๊บเจอปั๊บ
น่าไอสัตว์ไม่ไม่บ่นปุ๊บไม่ไม่มา
นี่ไงสัตว์
ทำไมพี่ฟิล์มต้องติดโดตาด้วย
ไอไอโหมดเหี้ยนี่แหละที่ทำให้กูยิงรอจังแรดได้
Called for heroes to come to his aid and defend him against the mad
เฮ้ย ไอโหมดเหี้ยนี่แหละ
Junkenstein. A wandering gunslinger seeking adventure.
เล่นอะไรดีอ่ะ
โอเวอร์วัต
ออก Hearthstone แม่งเข้า Hearthstone แม่งอะไรเล่นอะไรดีวะ
ตัวอะไรก็ได้พี่ที่ที่มีประโยชน์พี่พี่เฟรม
ท็อปบิยอน ท็อปบิยอนพี่
มันไม่มี Mercy อ่ะ
ท็อปยอนไงมีประโยชน์
เมอร์ซี่ท็อปห้าร้อยอย่างนั้นเหรอ
ปฏิดอะ
จริงๆจริงๆแอดควรเปลี่ยนเป็นเซนยาตะนะ
ให้กูเปลี่ยนไปละ
พี่หง ไม่ต้อง
เอาไอ้เหี้ยไม่ทันละ
To defend the castle against
เฮ้ยคิดถึงโหมดนี้อ่ะ
Stein and his minions.
กูไม่คิดถึงถ้ากูต้องไปเจอตัวม่วงๆบินไล่ตามกูอะ
เออถ้าเจอถ้าเจอตัวตัวตัวไล่ตามกูอยากกูไม่กูไม่คิดถึงดีกว่า
Junkenstein's revenge.
คือคือพี่รู้ไหมว่ารอบแรกที่ผมเล่นอะผมยิงมันนานมากผมไม่ตายสักที
มันไม่มีเลือดอะยิงทำไม
เพราะผมคิดว่าแบบมัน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 จะมีแบบจะมีเป็นเป็นแบบเปิดกำบังใช่ไหม
Of us are on the run.
วนรอบๆตัวผมคิดว่าแบบถ้าหากกำบังมันหายคือฆ่าได้ยิงไปนะทะลุตัวทุกนั้นเลย
Fun in that.
นี่เล่นท็อปยอนดีกว่าขี้เกียจ
The sinister spirit arose,
มาแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
threatening to drain the life and
ตัวอะไรอ่ะ
มันฆ่าไม่ได้เว้ย
straight.
ฆ่าไม่ได้ไม่ต้องมายิงมันหลบหลบอย่างเดียว
ไม่มันฆ่าได้มันฆ่าเราได้แต่เราฆ่ามันไม่ได้
ใช่
เฮ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
เราฆ่ามันไม่ได้
ไอ้แป๊บมันเปิดโปรไอ้เหี้ย
ต้อง ใต้ตีนใต้ตีน
ไหนไม่เห็นมีแต่พื้น
ตายแล้วตายแล้ว
เปิดให้นูนใส่มันตายปะโห
You do not trust
ไอ้นนท์ก็ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย มึงจะตายก่อน
แล้วควรทำไงอ่ะ
Respect.
ตาย
ก็นี่วิ่งวิ่งหนีไปเลย
Witchcraft and magic potions are no match for a good six.
คือทำอะไรมันไม่ได้แล้ว
หนีอย่างเดียวมีหน้าที่หนี
I'm a rebel.
ก็แค่อย่าอยู่นิ่งๆ สวัสดีสัตว์ยืนอยู่น่ะยืนอยู่น่ะไหนกูไม่ตาย
บอทวี
You no stopping me.
ตรงกลางเฮ้ยข้างบน
That'll learn you.
เฮ้ยแอดแอดแม่งไม่เข้าไม่เฝ้าประตูเลยเว้ย
Somnics crashed against the door, their bodies exploding as the old wood splintered and shuddered.
พี่เฟรมฮิวหลังหน่อย
Need a doctor.
อยู่อยู่คุมเฮเว่นให้เล่น
อ๋อมันใช้สับเคาน์เตอร์เอาเร็วโอ วัต
Stay right there.
We must stop these abominations created in the name of science.
You have your cause. I'm just looking for a good fight.
เฮ้ยจะตาย
ไม่ไล่ยิงผีม่วงเหี้ยนี่ทำไมแต่ว่าเล่นตาแรก
Whoa there.
แฮ่
สูตรเดิม
โฟโต้โฟโต้บอมเหรอ
สัตว์ ยังใช้ได้
ยิงหน่อยยิงหน่อยมันจะเอาบ้านแล้วเออบ้านแตก
ยังไม่แตกเลย เอ้า
ไอโปยอนจะตายไหม
ใช่กำลังจะตายกูเดี๋ยวกำลังจะตายเรียบร้อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Unable to escape his final.
กูตายสอง
แล้วคือ ไปหลบอะไรกันมุมนั้นเนาะถามจริง ไอแอดนะ เกมอะไรมั้งวะ
ไม่ไหนอยู่คุมเฮเว่นเอง
แอดเราเล่นได้เป็นนี่หว่า
เออ
ก็เป็นแบบไม่เป็นเลยอะ
มันอาจจะเพิ่งเล่นไอ้นี่ก็ได้แต่โหมดนี้ครั้งแรกก็ได้แต่ดูเรื่องมันสิ
ไม่ไม่หมายถึงแบบ
มันกลางกลางปะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงนี่ คือแบบ ไม่เชื่อนะทั้งฝีมือการยิงยังยิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้ แม่งฮิวไม่ขึ้น
ชิบหายละ
มึงดูมันยิงคือมันยิงแต่ตัวตรงกลางเว้ยมันไม่ยิงตัวที่มาข้างๆอะ
เอ้ยเฝ้าร้อยหน่อย
กูตาย
ไม่แต่กูคนอื่นก็มีเนี่ย
The renegade fell, unable to
ราชภัฏ
ไม่จริงไม่จริงไปไล่กูด้วย
พระสมเด็จ
ได้เสียงแม่งแว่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 เฮียอะไรเลย อีกสี่วิ
กู้โลกบล็อกกู้โลกไอ้สัตว์
Any tips for life on the run,
พี่เปิดทำไม
นั่นดิไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรอ่ะ ก็เลยเปิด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 มา เพราะตอนตอนใน
อยากได้ skin ดีว่าดีว่าสวยสุดละ
ตอน ในเกมจันติมันก็ไม่บอกอยู่แล้วว่ามันจะว่ามันจะเปิดตอนไหน
จริง อันนี้จริง
I need, I need a doctor.
อะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
วะ
รวมร่าง
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยอยู่อยู่จะให้นูน
เรียบร้อย
เรียบร้อยไฮนูน
เนตเนต ประตูไม่มีใครสนประตูอีกแล้ว
ไล่แต่กูอะ เอาเฮียอ้วนหน่อย
เฮ้ยมึงว่ากูเหรอมึงบูลลี่เหรอบูลลี่
สลิป บูลลี่ว่ะ รอรอ
กูโดนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไล่กูเนี่ย ตายห่าไปไอ้เหี้ย
ศูนย์หมดศูนย์หมด
Sent the monster crashing down.
ขอบคุณครับ
กูเห็นพี่เฟรมนึกว่าไอ้ตัวม่วงอันนั้น <laughs> กูวิ่งหนี
จะยิงทำไม
The air became charged with the arcane as the summoner appeared in their midst.
บินไปหาแอร์แล้ว เออเกลียดตัวนี้จังเลย
เดิมหมดเลยเว้ย
Stay right there.
เพิ่มเติมคือมีมียาฮีปลัมเอ้า
อ้าว
Gunslinger was slain.
ที่อะไรเนี่ยไม่เล่นโหมดนี้
เนี่ยไม่ คือบอกเลยนะแอดแม่งไม่เฝ้าประตู
ควรทำยังไงสุด
เกมตาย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 เกมไม่ตาย เกมตายไหมเกมจะตายไหมเกมจะตายไหม
ประตูแตกก่อน อยู่ๆไม่ตายหรอก
อีดอก
Gunslinger was as good as his reputation.
ต่อยหน้าแม่ง เอ้ยอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหน
And the summoner died.
สุดท้ายคือเมอร์ซี่ใช่ถ้าผมตันเมอร์ซี่ก่อนมันชุบจะเป็นไรเปล่าวะ ลองปะ
เออว่ะ บางทีมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ
ไม่ปกติกูฉลาดอยู่แล้วพี่
เฮ้ย
As the
กูเลยยังเชื่อเลย
โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย
Junkenstein himself made a grand appearance.
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
ยังยังแรดหลวงว่าเหรอ กูว่าประตูแตกก่อน
Junkenstein had made a deal with the Witch of the Wilds.
ยิงหุ่นยนต์ก่อน
ไอ้เหี้ยมาไล่กูคนเดียวเลยเนี่ย
อะ มี Creeper กลาง Creeper เฮีย Reaper
With a well-aimed shot, the gunslinger felled Doctor Junkenstein.
ไอ้ที่นี่ก็ไล่กูจังเลย
But the battle
ฮิวก็ต้องฮิว
ไม่ต่อไปเมอร์ซี่ใช่ปะ
ฮิวก็ต้องฮิวหนีก็ต้องหนี
ไม่ต่างกัน
เกมไล่
มันไล่ผม
ไล่
มึงแล้วเกม
ไล่มาคิว
เกมไล่มึงแล้ว
ต้องรอไปแถวแอดมันจะได้ไล่แอด
แต่แอร์ตายไปไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยเหี้ย
ไม่มีใครสนหุ่นยนต์อีกแล้ว
สนอยู่ตรงม่วงๆอ่ะสนที่ผายเลยตอนเนี้ย
<laughs> ตามกูละ
ให้นูนช่วยปะ
ไล่ไล่ ไล่เต้ยวะ
โอ้ยติด
ยืดหน่อยยืดหน่อย Reaper
It's high noon.
The Reaper's body faded into the darkness of the night.
สวย
Peculiar choice of headman.
เฮ้ยไปยิงผีทำไมแล้วมันยิงไม่ตาย ยิงก็ยิงจังเลย ยิงหมดเลยไอ้เหี้ย
กัน
<laughs> ยิงหมดเลย ก็รู้ว่าโดนก็รู้ว่าอยู่ใกล้แล้วตายมึงก็ไปยืนอยู่เนี่ย
In the midst of the battle,
ตันดิตันดิ
Junkenstein's most powerful ally appeared.
ขึ้นเหรอวะ ขึ้นเหรอ
ขึ้นว่ะ
ไม่แฮก
The
ถือว่าเป็นบทเรียน
Junkenstein's creation more powerful than ever. The creature's body crackled with
เฮ้ย เอาไอ้หุ่นเล็กๆก่อนนะ นั่นน่ะปลายพังพังเนี่ยประตูเนี่ยหุ่นเล็กๆไม่ยอมตีเนี่ยประตูจะพังหมดแล้วเนี่ย
ชุบหน่อย
รีบพอ
ชุบหน่อย
กูแตกกูแตก
The alchemist let out a scream as she
อะไรวะเนี่ยแพ้อย่างนั้นแล้ว
ผมผมเล็งตัวเล็กๆนะ
ไม่คือแอดแม่งไม่ยิงหุ่นยนต์เลยเว้ยกูเห็นอะแอด
มัน
ไม่เป็นไรหนุกดีหนุกดี
มัวแต่ยิงข้างบน
Heroes fought valiantly, but they could not stop Doctor Junkenstein and his creations.
เออมันห่วงจากข้าง บนอย่างเดียว ต้อง เอาต้องเอาท็อปยอนคนหนึ่ง
The castle fell,
เออก็ไม่เล่นนะพี่
the defenders were slain, and Junkenstein had his revenge.
อุ้ยโหดจังเลยครับ
<laughs> ยิงบอล
It's high noon.
ข้างหลังหายไปสองวะตะกี้ นี่มันคือโหมดอะไรยากสุดเหรอหรืออะไร
อืมไม่ยาก ผ่านไปแล้วเคยผ่านไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่เคยผ่านแล้วเหมือนกัน
ทุเรศว่ะ ทุเรศว่ะทำไมเราแพ้อะ
ผ่านไปหลายรอบ
มันอันอันน่ะไอแอดมันไอ้นี่แอดมันโง่
วันนี้นะครับไทยพีไทย พี บี เอส อะไรอีก สามสี่ พี พี ที วี เอช ดี ไทยรัฐทีวี
Never stop fighting for what you believe in.
Our tale begins in Adlersbrunn, where the lord of the castle has called for heroes to come to his aid
เล่นเอง
and defend him against the mad Doctor Junkenstein. A Viking craftsman seeking battle far from home.
วิจิตรวิจิตร
วิกฤตเหรอ
ใช่ไล่ฟาดเลย
จะไม่ถามกูด้วยกูเล่นเป็นด้วยวะ
Only four they were to defend the castle against Doctor
ก็แค่ฟาด เอง
ฟาดฝุ่นเหรอพี่
Junkenstein and his minions.
ฟาดฝุ่น
Doctor Junkenstein laughed as his minions arose, for tonight was the night of Junkenstein's revenge.
กูเห็นอีเวนต์นี้ จนเบื่อแล้วเนี่ย
I foresee great things for you. What do you make of this Doctor Junkenstein?
Never trust a scientist.
The sinister spirit arose, threatening to drain the life from any who stayed
ไอ้แก
ฮัลโหล
too close.
สู้ๆเก็บ
Watch your back.
บางทีก็คิดนะว่าเสียงพี่เฟย์เหมือนอันนั้น
คิดว่าอะไรเข้ามา คนไอ้กูจุกจุกหลังกล้องอะมาดิกูจุกหลังกล้องอะมาดิ
กระสุนหมด คือตะกี้ก็
Must stop these abominations created in the name of
ก็แบบ ก็กะว่าจะแอบจะ แอบพับจอดูว่าอนัทหรือเปล่า
You have your cause.
แต่ไม่น่าใช่ เพราะอนัทเรียนอยู่
I'm just
ไอ้ป้อมมันต้องวางตรงนี้
fight.
เนี่ย
Exploded against the door
กูของ
แม่งเลี้ยวดีจริงๆเลย แม่งเอ้ย ข้างบน โอ้โหเอาคอนไล่ทุบมึงบ้า
มันไล่กู
ไม่ได้ไม่มีใครสนป้อมอีกแล้ว พี่วางป้อมทีใครก็ได้ไอเกมวางป้อมมึงไม่วางป้อม
นั่นข้างบนแหกตาดูนู่น
อ๋อ ป้อมมันยิงข้างล่างไม่ได้มันยิงตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ยแต่ยิงในสเปซ
มัน มันยิงล่างไม่ได้มันยิงประชิดไม่ได้
โอ้ยเหี้ยป้อมกะโหลกอะ
ใช่
Not sure how I
รู้ดิตัว
ใช่
feel about all this alchemy
ใครอ่ะ
Seems like
มึงวางป้อมดีๆมึงวางตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่กูสเปรย์
hocus pocus to me. Maximum power!
The dark presence coalesced in a mist.
มีภูข้างหลังด้วย
The Reaper was the alchemist was
ไอตัวฟ้าฟ้านี่แม่งก็แรงจริงๆตายตายพัง พังปีนาศ
The Vikings
พัง
มันแรงจังวะ
พัง พังปีนาศ
นี่โหมดที่อะไรเนี่ย มันคือโหมดอะไรอ่ะ
กู กูว่าแม็กกี้เราอ่ะ
หนักกว่าแอตตาที่แล้วอีก
ยิงไม่ได้ เกี่ยวเกี่ยวตาตะกี้เฮ้ยหุ่นยนต์ไม่มีใครสนอีกแล้ว
Shot found its mark, and the Reaper was destroyed.
A man who felt a shadow.
เหี้ยแบบไม่มีอะไรมากั้น
กูว่ากูว่ากูหิวกูว่ากูหิวเบาไปอ่ะ
มึงเอาค้อนไล่ทุบเขา มึงบ้าไปแล้ว
หิวไม่พอ
The Viking's body slumped motionless to the ground.
เราควรเล่นเซนสักคนเว้ย ไอ้ป้อมพังตอนไหนอะ
สักพักแล้ว
ที่ต้องเอาป้อมวางไว้ข้างบนจริงๆ
โดนไอตัวฟ้ายิง
None of this administered.
ต้องวางข้างบนแล้วอะ ข้างบนในตัวฟ้ามันรู้
มึงดูมึงเอาค้อนไล่ทุบดิข้าบ้านพ่อมึงใช่เหรอ ถือปืนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
เอ้าก็ใช้ทำบ้านไง
กูกูกูจะเป็นไอพอยนะ
ไม่มันมันกลัวกูเหงาไงว่ากู
กู
Summoner wields dragon.
กูตีใกล้คนเดียวมันช่วยกูตีใกล้กูคนหนึ่ง
Now,
แขนได้ดี
ก็ด่าแบบไอพอยนะ
There are those who would give their souls to serve those beasts.
The ground shook as Doctor Junkenstein's creation was revealed.
จังเก้นตายมา แล้ว
Unknown to all, Doctor Junkenstein had
Step right up.
มันมาหากู แล้ว
succeeded in creating life,
อ้าวมันยืนนิ่งอะ
an abomination of inhuman strength and wickedness. The Viking cut down the monster, savoring his triumph.
อืมเหี้ยเกือบ
จะตายช่วยด้วยเออ
The alchemist was overcome.
เดี๋ยวเปิด save บ้านให้
โอ้ยที่นี่หิวไม่พออ่ะ ไอ้ ขิดขิดเลยอ่ะ
แต่พี่ฮิวโกนะ
เออว่ะ เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผม damage โกอ่ะ
The air became charged with the arcane as the summoner appeared in their midst.
I have been summoned.
ฮะ โฆษณาธุรกิจบันเทิงถ้าจำไม่ผิด
ผมหน่อยผมผมคอนทุบมันอยู่
Gunslinger was as good as his reputation, and he found his marks.
แห้งเลย
มาไล่กูแล้วออกไปจากกูออกไปจากกูมาไล่กูแล้ว
ดี
สวย เกมมาไล่มึงอ่ะ
<laughs> ยิงใส่มัน
นี่ก็ขยันยิงใส่ผีจังเลยก็รู้ว่ายิงไม่ตายมันก็ขยันยิงเลย ออกไป
นี่วางนี่เออ
Chemical boost is charging. Go.
As the battle raged, Doctor Junkenstein himself made a grand appearance.
คือลุงรีบวางป้อมอย่างนี้นะ
เอาอยู่บนหลังคา เพราะว่าเอาหลังคาดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมัน
Junkenstein
เออมันไล่กู
the Witch of the Wilds.
เนี่ยแล้วหุ่นยนต์ก็ข้ามอีกแล้วเนี่ย
Shot. The gunslinger
ทุกคนทิ้งหุ่นยนต์
Junkenstein.
I will keep you healed.
The Vikings struck down the Reaper. For the
Sorry, Pumpkin.
ไล่ไล่พี่ฟิล์มไอ้พี่เฟรม
ไล่กูไล่กู ออกไป
So proud.
ข้างบน
ไม่นะในกลุ่มไลน์กูมันนัดกันไปม็อบวันเนี้ยมีด้วยเหรอ
อยู่ยิงร้อยไปเลย
วันนี้จะมีม็อบอีกเหรอ
The Reaper's body
เพื่อนผมมันนัดกันไปในไลน์นะเต็ม
แต่ไม่รู้เขานัดกันที่ไหนอะ
Peculiar choice ahead.
In the midst of the battle, Junkenstein's most powerful ally appeared.
My servants never die.
อืม
ตูด
สลิปจังแล้วนะ
The Junkenstein had made a bargain with the witch, and she was not the gunslinger felt no joy in killing a woman.
สวย
Even one as twisted as the Witch of Lions.
This gunslinger's loaded.
อ๋อจังไรแม่งไอ้เหี้ยจังไรมึงย้อยลูกเก่งจังวะไอ้เหี้ยมัน
The Shield Maiden breached the monster's defenses and drove with one last
มันยิงป้อมผมบน ข้าง
เออ
laugh.
มันคือไอ้เหี้ยย้อยไอ้แม่
Doctor Junkenstein fell from the
ย้อย
แม่ย้อย
balcony to the flagstones below. And as the last of his laughter echoed from the walls of the castle,
แปลไม่ออก
the battle was over,
ไม่น่าใช้ภาษาญี่ปุ่นเลยเอ้ยเกาหลีเลย
and the castle had been saved.
อันจะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กกี้คนได้ไหมเหรอวะปกติอะ
ไม่คีมันดองไฮนูนที่ไม่เห็นนะกว่ามันจะใช้ไฮนูน
มึงก็เลยใช้นวลแทน
โอ้โหยิงไม่โดนเกมจบแล้ว
เสียใจว่ะธนวันเสียใจ
ใช่ไม่ใช่
You made the right decision.
ตัวเอง